สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ SPORT NOW ในช่วงเที่ยงนะครับ อยู่กับผมขจรชัยเพชรรัตน์ครับ ข่าวแรกไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อย เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียแล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะเจอกับเจ้าภาพอุซเบกิสถานในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยครับ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของทัพฟุตซอลของไทยเราครับ ในการแข่งขันที่เมืองทาสเคนประเทศอุซเบกิสถานรอบรองชนะเลิศเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยเจอกับอุซเบกิสถานทีมชาติไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยการถล่มออสเตรเลีย หก ประตูต่อหนึ่งพร้อมกับคว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตซอลโลกสมัยที่ ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับที่ประเทศโคลัมเบียที่จะแข่งขันกันในเดือนกันยายนนี้ ล่าสุดครับวิกเตอร์เฮอร์มันส์ครับเฮดโค้ชของทีมชาวเนเธอร์แลนด์เปิดเผยว่าเกมกับอุซเบกิสถานถือว่าวันนี้ได้มีการกระชับแล้วก็ย้ำนักเตะให้มีสมาธิตลอดเวลา โดยหวังว่าจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ ซึ่งอุซเบกิสถานเองก็แม้ว่าจะยิงประตูได้น้อยครับ แต่ว่าเกมรับดีเหลือเกิน แถมเสียประตูน้อยด้วย ดังนั้นจะต้องพยายามเจาะตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะโจมตีแนวรับ โอกาสก็มีพอกันนะครับที่เป็นฝ่ายชนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าวันนี้สุดท้ายแล้วทีมชาติไทยจะทำไปได้ตามเป้าหมายสักแค่ไหน แต่ล่าสุดนะครับนี่จะเป็นฟุตซอลโลกครั้งสุดท้ายของกุนซืออย่างวิกเตอร์เฮอร์แมนด้วยนะครับ เพราะว่าจะประกาศอำลาจากการเป็นกุนซือของฟุตซอลทีมชาติไทยแล้วนะครับ อย่างที่เจ้าตัวได้ให้วาจาเอาไว้ และสำหรับสถิติที่ทีมไทยเจอกับอุซเบกิสถาน แปด ครั้งนั้นถือว่าสถิติเราข่มเลยนะครับ ชนะไปถึง หก ครั้ง อุซเบกิสถานชนะไป สอง ครั้ง โดยในรอบตัดเชือกนี้จะถือเป็นการวัดกึ๋นกันนะครับ ระหว่างโค้ชปัจจุบันก็คือวิกเตอร์เฮอร์แมนที่คุมทีมชาติไทยอยู่นะครับมาเจอกับอดีตโค้ชของไทยเรานั่นคือปูปิสโคเซมาเรียปาซอสเมนเดสครับเฮดโค้ชชาวสเปน ที่ต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมมาก พาทีมฟุตซอลทีมชาติไทยไปลุยศึกฟุตซอลโลกในปี สองพันแปด ที่ผ่านมาด้วยนะครับ โดยนั้นนี้จะหวนกลับมาเป็นกุนซือของทีมชาติอุซเบกิสถานนั่นเองครับ ตอนนี้ครับจากผลงานของฟุตซอลทีมชาติไทยเราขยับขึ้นมาอันดับโลก สอง อันดับเป็นอันดับที่ สิบห้า ของโลก อันดับ สาม ของเอเชีย และอันดับ หนึ่ง ของอาเซียนนั่นเองครับ ถือว่าสุดยอดมากครับ